ในวันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา วันหนึ่งนะครับ ก็จะมีพิธีเป็นพิธีกรรมที่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ พิธีทางพุทธศาสนาอย่างเดียวเป็นพิธีกรรมที่ว่าทำเพื่อหลวงพ่อ ทำให้ลูกศิษย์ด้วยไม่ใช่แค่บูชาพระพุทธเจ้าคือเป็นการจุดเทียนนะครับบูชาพระรัตนตรัย นะครับเพื่ออุทิศบุญ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านนะครับเป็นการจุดเทียนทางเหนือเรียกว่าเทียนสืบชะตาสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีนะครับก็น่าจะภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นวัดหน้าต่างนอกเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆที่ทำเลยนะครับซึ่งหลวงพ่อเนี่ยจะจุดปีหนึ่งจะจุดสี่ครั้ง จะจุดวัน มาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาแล้วก็วันปีใหม่ ปีหนึ่งจุดแค่สี่ครั้งนะครับเพิ่งจะจุดมา สองสาม ปีนะครับธรรมดาเมื่อก่อนจะจุดให้เฉพาะลูกศิษย์ภายในวัดแต่หลังจากนั้น ด้วยคำว่าปากต่อปาก ลูกศิษย์จากในประเทศต่างประเทศเนี่ยก็ มาร่วมจุดและยิ่ง ในช่วงนี้เป็นภาวะโควิดคนเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเวียนเทียนได้ก็จะฝากชื่อนามสกุลมาให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยนะครับช่วยจุดเพื่อบูชาพระรัตนตรัยนะครับก็เป็นความเชื่อแล้วก็ต้องเรียกว่าความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับที่ทางหลวงพ่อได้ทำนะครับไม่ได้ ผิดแพ้อะไรไม่ได้ผิดแปลกไม่ได้ ทำอะไรที่เสื่อมเสียเพราะว่าโดยปกติวันสำคัญเราก็จะไปเวียนเทียนแต่หลังช่วงนี้มันเวียนเทียนไม่ได้ นะครับเพราะว่าเรื่องภาวะโควิดหลวงพ่อก็ถือรับอาสาเป็นตัวแทนของบรรดาลูกศิษย์นะครับจุดเทียนเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าให้นะครับเหมือนว่าฝากเทียนไปบูชาพระพุทธเจ้าแทนให้กับลูกศิษย์หลวงพ่อก็เลยมาทำพิธีให้ในวันนี้เมื่อตอนปีใหม่นี่จุดไปประมาณหมื่นแท่ง นะครับแล้วก็นี่มามาฆบูชาโดยปกติเนี่ยมันเป็นการผสมผสานกันนะครับตามความเชื่อทางล้านนา และภาคกลางในพระพุทธศาสนาด้วยเอามาผสมผสาน นะครับตามล้านนาเนี่ยเขาจะมีการฟั่นเทียนเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของบุคคลนั้นๆและก็อธิษฐาน นะฮะก็อธิษฐานเหมือนกันนะครับทุกคนที่มาเนี่ยก็จะเขียนชื่อตัวเองวันเดือนปีเกิดของตัวเองและจุดเพื่อ อธิษฐานไว้ก่อน นะครับอธิษฐานเอาไว้แล้วหลวงพ่อก็จะไปสวดมนต์แผ่เมตตานะครับบทสวดมนต์ต่างๆคือบทพระสูตรต่างๆในของพระพุทธศาสนาเราเนี่ยแหละนะครับบทสิบสองตำนานเจ็ดตำนานนะครับบทเมตตาใหญ่อะไรเงี้ยหลวงพ่อก็จะสวดสวดให้สวดแผ่เมตตาให้กับเจ้าของเทียนทุกคนเนี่ยที่ร่วมบุญนะครับร่วมบุญที่จะจุดเพื่อบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยหลวงพ่อจะสวดให้วันหนึ่งหนึ่งหลวงพ่อจะสวดเนี่ยขั้นต่ำประมาณ สามถึงห้า รอบหลวงพ่อจะทำวัดเช้าตีสี่ไปบิณฑบาตเสร็จเจ็ดโมงครึ่งอีกรอบหนึ่งตอนบะตอนเย็นๆอีกรอบก่อนนอนนะครับเย็น เย็นเนี่ยก่อนนอนเนี่ยประมาณวันหนึ่งห้ารอบหลวงพ่อจะสวดแล้วก็แผ่เมตตาแผ่เมตตาใครที่มา จองเทียนไว้ก่อนเนี่ยหมายถึงว่าทำไว้ก่อนเนี่ยหลวงพ่อก็จะสวดให้นานมากกว่าคนอื่นนะครับก็อย่างเช่นถ้าอย่างจุดไปวันเนี้ยเดี๋ยวครั้งต่อไปคือวันพฤษภาเดือนพฤษภาคือวันวิสาขะเนี่ยก็ประมาณอีกสองเดือนหลวงพ่อเริ่มทำเทียนคนก็มาหลวงพ่อก็จะสวดให้ตลอด แล้วหลวงพ่อก็ถึงจะพอวันวันเนี้ย วันมาฆบูชาวันสำคัญพุทธศาสนาหลวงพ่อก็จะนิมนต์พระมาเจริญพุทธมนต์แล้วก็จุดเทียนต่อหน้า รูปหล่อหลวงพ่อจงบ้างองค์ใหญ่นะครับบางครั้งก็เจาะจุดหน้าพระพุทธรูปที่พระธาตุเจดีย์ศรีบางไทรแล้วแต่จำนวนปริมาณเทียนว่าสามารถจะจุดได้ที่ไหนเพราะบางครั้งอ่ะเทียนเป็นหมื่นแท่งนะครับบางสถานที่มันไม่พอที่จะจุดเราต้องใช้ลานที่มันกว้างนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอัคคีภัยอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับมีมีหลายๆคนแต่ผมมองเอาคำว่าคำว่าเหตุว่าผลนะครับผมมองว่าการที่เราได้มาร่วมบูชาพระรัตนตรัยเนี่ย นะมันมีมาตั้งแต่โบราณแม้แต่เราไปจุดธูปไหว้พระเนี่ยเรายังต้องจุดเทียนเลยนะครับมีการจุดเทียนจุดธูปไหว้พระ รัตนตรัยกันนะครับเหมือนกันการทำพิธีที่จุดอันนี้คือการจุดไหว้พระรัตนตรัยนะครับเมื่อมีคนจิตใจน้อมน้อมในพระรัตนตรัยผลบุญนั้นย่อมส่งให้กับบุคคลที่กระทำดีมีความนอบน้อมในพระรัตนตรัยอันนี้คือมุมมองในด้านของพุทธศาสนาส่วนเรื่องพิธีกรรมอาจจะได้หลายๆอย่างนะครับผมมองพูดแบบแนวกลางๆนะครับจะเลือกบางคนอาจจะว่าบังเอิญบางคนก็ว่าเป็นเรื่องของพุทธคุณบางคนก็ว่าเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ก็มีหลายๆคนนะครับในเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้กระทั่ง หน้าที่การงานนะครับแต่ว่าสิ่งเอาที่ผม กับตัวเลยใกล้ตัวผมมากที่สุดคือเมื่อปีที่แล้ว มีน้องคนหนึ่งอยู่ที่อยู่กับผมที่วัดเนี่ยแหละ นะครับป่วย ป่วยเป็นโรคฮิตเลยก็คือโควิดตรวจ เอ ที เค สองครั้งขึ้นนะครับแล้วก็ตรวจ พี ซี อาร์ หนึ่งครั้งนะครับที่โรงพยาบาลบางไทรโรงพยาบาลบางไทรนะครับไปตรวจสอบชื่อได้นะครับ น้องผมคนนี้เชื้อรับเชื้อแรงที่สุดในอำเภอบางไทรหลวงพ่อท่านรู้นะครับท่านก็ให้เขียนชื่อของไอ้เด็กคนนี้ เขียนไว้ที่เทียน หลวงพ่อเนี่ยสวดให้วันเดียวนะครับ แต่หลวงพ่อนั้นสวดให้นานเพราะว่าจะมีในช่วงที่ว่าปิดวัดเนี่ยจะมีคนป่วย มาให้หลวงพ่อเนี่ยเรียกว่าต้องเข้าคิวกันเลยนะที่หลวงพ่อจะจุดให้เป็นพิเศษของคนคนนั้นอ่ะ ก็ให้เด็กคนนี้ก่อนเลยก็เหมือนรัดคิวเลยให้คนนี้จุดให้ปรากฏว่าสิบสี่วันนะครับบุคคลนี้ไม่ได้เป็นอะไรเลย ไอ้ว่า จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสนอนปอดเปิดอะไรไปเอ็กซเรย์ปกติมากจนหายไปปกติทางโรงพยาบาลยังแปลกใจเลยว่าไม่มีอาการซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะ โควิด รอบที่แล้วเนี่ยแรงกว่าโอมิครอนตอนนี้นะครับตอนนั้นที่เป็นแล้วก็มีอีก ท่านหนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะอยู่โคราชลูกศิษย์เนี่ยพ่อป่วย ก็ขอเมตตาให้หลวงพ่อเราก็ ให้หลวงพ่อจุดแล้วก็บอกคนนี้ป่วย ปรากฏว่า สองวันมั้งพ่อจากที่ว่า ไอ ซี ยู เลยนะ ก็วันรุ่งขึ้นก็ ถอดออกถอดเครื่องแล้วก็สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ โควิดเนี่ยเห็นเห็นเลยนะครับแต่ส่วนมากคนที่ให้หลวงพ่อมีรายชื่อเนี่ยให้หลวงพ่อสวดมนต์อธิษฐานเนี่ย โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะไม่ติดเลยนะเมื่อปีที่แล้วนะไม่ไม่ได้ติดเลยเพราะว่าปีนี้เพิ่งจะมารับนะ ปีที่แล้วเนี่ยไม่ติดเลยแต่ว่าช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้จุดเทียนนะแต่หลวงพ่อให้เอารายชื่อคนที่จุดเทียนมาทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อมาสวดแผ่เมตตาให้เป็นหมื่นคนนะครับไม่ใช่แค่คนไทยนะคนต่างประเทศก็ด้วยนะคน จีนฮ่องกงสิงคโปร์มาเลอะไรเงี้ยแม้แต่สวิตเซอร์แลนด์คนที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นคนไทยที่ไปมีครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศป่วยจะต้องเจาะท้องเจาะปอด ก็ขอเมตตาก็เดี๋ยวนี้มันโลกไร้พรมแดนนะครับก็ส่งทาง Facebook มาขอบารมีหลวงพ่อก็เอารายชื่อให้หลวงพ่อได้สวดแผ่เมตตาให้ก็ปรากฏว่า ออกจากโรงพยาบาลนะครับก็หาย อำนาจของพุทธคุณที่หลวงพ่อได้แผ่เมตตาไปนะครับนั่นก็เป็นที่ประจักษ์อยู่ถึงทำให้ทุกคนเนี่ย ทุกวันนี้คนจะรอว่าหลวงพ่อจะเริ่มทำพิธีเมื่อไหร่ก็จะมาขอเมตตาหลวงพ่อให้ทำนะครับ
สังฆรัตนังเอนังรัตนานัง นุภาเวนะจตุปฏิติสหัสสะ
สุธัมเม
สุ เม
สุจักขุง
สุ สุ
มายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังปะโตปโมตติตุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุติตังสุขโนสุโมโตยตุเอตังธรรมจาริสุปทังกินังกายกรร
ในพิธีวันนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่ จุดเพื่อบูชาพระรัตนตรัยนะครับแต่ว่ายังจะได้ความ เมตตาของหลวงพ่อนะครับซึ่งอายุถึงแปดสิบสี่ปีนะครับเสียสละนะครับเพื่อลูกศิษย์ลูกหาลงมาทำพิธีนะครับมานั่งอธิษฐานจิตนะครับมีพระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ให้อย่างที่หลายๆท่านได้เห็นในวันนี้นะครับนี่แหละครับความเมตตาของหลวงพ่อที่มานะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับศิษย์ผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับจงประสบความสุขความเจริญนะครับความร่มเย็นนะครับแล้วใครที่อยากจะร่วมบุญอีกอย่างพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้อีกครั้งก็พบกันนะครับจำไว้ว่าทุกวันสำคัญทางพุทธศาสนาคือวันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาแล้วก็วันปีใหม่ที่หลวงพ่อจะจุดก่อนจะจุดเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนจะเปิดให้ลูกศิษย์ได้ร่วมบุญกันนะครับแล้วพบกันในครั้งหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ คือหอนี้จะประดิษฐานรูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อจงนะครับนะซึ่งรูปหล่อนี้หล่อในขณะที่ว่าเจ้าตัวยังมีชีวิตอยู่และกระทำพิธีหล่อด้วยตัวเองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สมัยก่อนนี่จะไม่มีใครแม้กระทั่งถ่ายรูปจะไม่มีใครกล้าที่จะถ่ายเพราะกลัวจะเป็นตัวตายตัวแทนแต่รูปหล่อนี้หลวงพ่อหล่อไว้ตั้งแต่อายุเจ็ดสิบนะครับถึงยี่สิบสามปีนะครับหลวงพ่อถึงจะมรณะ